แนะนำตัวกัน
ได้ครับผมเริ่มก่อนละกัน สวัสดีครับชื่อเยียนะครับโชติทัศน์เจตธรงชัยครับรับบทเป็นดลพัฒน์นะครับ
สวัสดีครับบีครับผมอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับรับบทเป็นปอนครับ
เออ
character ทั้งสองคนเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
character ของเยียเนี่ยก็คือตัวดลพัฒน์เนี่ยจะเป็นเอเจนซี่หนุ่มเนอะเป็นเหมือนแบบลูกค้ารายใหญ่คือรวยมากเก่งมากฉลาดมาก
เวอร์มาก
แต่นิสัยเนี่ยจะมีความเป๊ะความแบบสุภาพเรียบร้อยจะนิ่งครับ
ครับผมส่วนตัวของปอนนะครับจะเป็นตากล้องครับผมตากล้องเป็นตากล้องที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งในวงการตากล้องครับก็จะรับงานที่แบบอยากจะทำเท่านั้นนะฮะ
อ่า
ใช่ก็จะมีความเป็นศิลปินในตัวเพราะด้วยความที่เป็นตากล้องเนาะมันก็จบทางด้านศิลป์มามันก็จะมีความเป๊ะอะไรมันก็จะไม่ค่อยสักเท่าไหร่
อ่า
ใช่
คือชอบเล่นตัวด้วย
ใช่ครับ คือชอบเล่นตัวด้วยเวลารับงาน
แล้วสองคนในเรื่องนี้มาเจอกัน จุดไหนที่ทำให้มาเจอกัน
อ่าก็คือ ตัวผมเองเนี่ย เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเอเจนซี่พี่แข
ถูกต้องครับ
แล้วก็ ตัวดีตัวเนี้ยตัวปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ขาประจำของเอเจนซี่พี่แขเหมือนกันแล้วเราเนี่ยเห็นผลงานเขามาแล้วแบบเออผลงานเขาก็ดีนะก็เลยอยากลองใช้งานสักหน่อย
อ่า
เออก็เลยเลือกลองมาใช้ดู ใช้เงินฟาดปึ้ง
ซึ่งผลงานผมก็เป็นที่ยอมรับนะครับไม่งั้นเขาก็คงไม่ใช้ผม
ผลงานประจักษ์
เออ
แน่นอนฮะ
แล้วพอเขามาใช้เงินฟาดเราเป็นยังไง
ไปเลย
ไม่ยังไม่ไป <laughs> ยังไม่ไปอยู่แล้วครับผมด้วยความเป็นปอนมันก็จะมีความหยิ่งทะนงในตัวเอง
เอาอย่า
อ่า
แต่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเสนอมาในราคาที่แบบว่าสิต้องไปดู
ต้องไปวันนี้มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า
คิดว่าน่าจะมี
มีวันนี้คือจะเห็นเลยว่า เขาเนี่ยยอมด้วยค่าตัวเท่าไหร่เออ
<laughs>
เขามี rate ค่าตัวของเขา
แน่นอนครับทุกภาพที่ถ่ายมา
เงินซื้อไม่ได้
เออ
ถ้าไม่มากพอ
ไม่มากพอ
เมื่อกี้เห็นพูดไปแล้วว่า
ครับ
love scene ของพวกคุณมันถึงขั้นระดับศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์
อ่ะ
เอ้ยไม่อกี้แนะนำตัว
มันขนาดไหน
ทำไมไม่ขึ้นชื่อว่าด็อกเตอร์วะ
เออก็ไม่มีศาสตราจารย์นะ <laughs> ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์
ลืมใส่ว่าด็อกเตอร์
อ่า
อ่าขั้นไหน
มันจะไล่ระดับปะ
คือจริงๆเนี่ย ต้องเรียกว่า ทุกที่ ไปหมดทุกที่จริงๆ EP แรกอะบอกเลยว่า คู่เนี้ยจิบจิบแบบไม่มีอะไรเลยเออเป็นเหมือนแบบเพิ่งพบรักพบปะแต่ว่า
<laughs>
EP ถัดๆไปเนี่ยบอกเลยว่าทุกที่จริงๆ
เรา
คือ ไม่รู้ว่าครูต้าสรรหา location มาให้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้น ตื่นเต้นได้ทุกที่
อ่า
ใช่ครับแล้วก็NC ถือว่า เดือดมาก
ใช่ฮะเราแบบ
ดูเดือดมากถ้าดูจาก trailer
เขาเรียกค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นไปตามจำนวน EP ที่เพิ่มขึ้น
อ่า
แสดงว่ามี EP
จะ
พูดอย่างนั้นก็น่าจะได้อยู่ปะ
เกือบเกือบ
เกือบทุก EP ครับ
เกือบเกือบเพราะว่าคู่นี้ดำเนินเรื่องด้วย passion
passion ฮะเราดำเนินความสัมพันธ์ด้วย passion ล้วน
ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นระดับแบบ การเรียนรู้ค่อยไต่แต่เราเปิดมาก็คือ
อ่า ใส่นัวเลย
expert เลย
ๆ expert เลยครับผม
ใช่เอ็กเปิดเลย เอ็กเปิดเลยคือจริงๆเนี่ย เราต้องสอนคู่นั้น
บางทีเราดูหลังมอนิเตอร์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบต้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะ
อ่าน้องต้องทำแบบนี้นะครับพี่ก๊อฟต้องทำแบบนี้นะครับเออ
บรรยากาศการทำงานในกองนี้เป็นยังไง
สนุกครับ
สนุกครับสนุกมาก
สนุกมาก
อ่ารู้สึกยังไงตอนทำงาน
ตอนทำงานในกองใช่ไหมผมจะเป็นพวกที่แบบว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายหรือว่าแบบเป็นช่วงพักของผมเนี่ยผมก็จะไปนอนไม่ก็ไปกินไม่ก็ไปหาอะไรกินของในกองอร่อยมากผมมีความสุขมากเวลาได้ไปกองไปหาของกินเรื่อย
คือที่เนี่ย อาหารการกินดีมากถ้าดูจากงานวันนี้ก็คืองานจัดใหญ่คือเขาจะเล่นใหญ่ทุกที่
ๆ
แล้วก็ ทุกอย่างคือสนุกมากคือในกองทุกคนก็จะน่ารักแล้วก็ทั้งทุกอย่างจะชิลมากครับ ใช่
คาดหวังยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า enjoy ไปกับมันเพราะว่าทีมงานทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่กับมันมากใช่ครับแล้วก็คาดหวังว่า จริงๆเราเชื่อว่าในเรื่องเนี้ยมันจะมีบทเรียนให้คนดูได้กลับไปเยอะมาก มันจะมีบทเรียนเรื่องความรักบทเรียนเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆต้องได้กลับไปแน่นอนใช่
ใช่
ให้ฝากซีรีส์ช่องทางการรับชมที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ โอเคฝากก่อนเลย
ก็ช่องทางการรับชมนะครับจะรับชมได้ที่ทางช่องวัน31ครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งเนาะสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับทุกวันเสาร์
ใช่ แล้วก็ออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับทางไอฉียี่นะครับเวลา5 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์เหมือนกันครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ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 
แป๊บนึงนะคะ1 นาทีนะคะ ให้พี่
ได้ครับ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ภาพนิ่งกล้องนี้นะครับกล้องนี้ กล้องนี้ก่อน กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม